ครับ สวัสดีครับ เจอกับเราอีกครั้งใน Chaos Studio นะครับ กับ Brawlhalla ใช่ไหมครับเจมส์
ได้แล้ว
นะครับ ก็คลิปในวันนี้ก็จะเกี่ยวกับ part รายสัปดาห์ในสัปดาห์ที่สี่นะครับ ก็ขอไปนะถ้าลงช้าก็เพิ่งผ่านมรสุมไปนะฮะแล้วก็เหนื่อยบ้างนะ <laughs> อาจจะตัดไม่ทันก็ขออภัย ประมาณนั้นนะครับ ก็ quest ยังไม่ได้เก็บเลยก็ดูเอานะครับ โอเค นอกเรื่องมาเยอะแล้ว ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กัน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเนาะและจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของเราอีกด้วยครับ ส่วน Discord นะครับ สามารถเข้าได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปเลย หรือที่แบนในช่องก็ได้เช่นกันนะครับผม โอเคครับ นั้นไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรกันบ้าง โอเคครับ ก็มาสู่ quest ที่หนึ่งแล้วใช่ไหมครับคุณเจมส์
อือฮึ
อ่า quest นี้ก็คือการ emote บน island นะ ซึ่งไม่สามารถ confirm ได้จริงๆว่ามันคืออันไหนใช่ไหมคุณเจมส์
ใช่
อ่าจากการสันนิษฐานของพวกผมนะเพราะเนื่องจากเท่าที่ผมไปเช็คข้อมูลมาหลายๆอัน ไม่ไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะ ขอเป็นการที่เราคาดคะเนกันว่า เป็นการ emote บนเกาะนะ ซึ่งการที่เราเดาว่าเกาะนั้น ก็มีด่านเดียวที่ชื่อว่า island นะ คือ Demon Island นะครับด่านอื่นอาจจะได้แต่ก็คือยังไม่มีข้อมูลยืนยันนะครับ ก็ผมว่าด่านนี้ได้น่าจะได้ใช่ไหมคุณเจมส์
อือฮึ
อืมแค่กด emote นะแค่นี้ก็ได้ละถ้าได้ไม่ได้ก็ขออภัยนะคือมันไม่แน่ใจจริงๆอ่ะแต่ผมว่าด่านนี้น่าจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคครับนั้นตัดไปที่ quest โอเคครับมาถึง quest ที่สองแล้วใช่ไหมคุณเจมส์
ได้แล้ว
ก็จะเป็นในส่วนของ Spear Heavy Attack Damage นะครับโอเคครับลองสมมุติตัวอย่างฮะ
ผิดทาง
เฮ้ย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 นะครับก็เป็นการทำ damage ด้วยท่าหนักของ Spear นั่นเองนะครับผมท่าหนักนะครับจะมีอยู่ด้วยกันสองรูปแบบคือบนพื้นกับกลางอากาศเริ่มจากบนพื้นนะท่าแรกคือ เอ็น หก หรือว่าท่าหนักธรรมดาเลยก็คือแบบไม่ต้องกดทิศทางอะไรไม่ต้องกดไปนะครับผมต่อไปครับคือใส่ทิศทางฮะจะเป็น side นะครับต่อไปครับใส่ล่างแทนก็จะเป็น down down signature นะครับโอเคต่อไปครับกลางอากาศท่าแรกคือ recovery ก็คือการกดท่าหนักกลางอากาศเฉยๆเลยนะครับไม่ต้องกด dodge เพื่อให้ gravity cancel เนาะต่อไปครับ
อือฮึ
ground pound คือท่าหนักกลางอากาศบวกล่างนั่นเองนะประมาณนี้โอเคครับตัดไปดูที่ quest ต่อไปกันเลยโอเคครับก็มาถึง quest ต่อไปแล้วนะก็คือ Great Sword นะครับ Damage Light Attack นะ Light Attack Damage ก็คือการทำ damage ด้วยท่าเบานั่นแหละของ Great Sword นะครับ
อืม
ท่าเบาเนี่ยมีอยู่ด้วยกันเหมือนท่าหนักเลยสองรูปแบบคือบนพื้นกับกลางอากาศท่าแรกนะคือ Neutral Light หรือว่าเบาธรรมดาเลยนะครับผมต่อไปครับคือใส่ทิศทางเข้าไปจะเป็น side light นะครับหรือท่าเบากว่าทิศทางนั่นเองนะโอเคต่อไปครับท่าเบาบวกล่างหรือว่า down light นะครับ โอเค ต่อไปครับท่ากลางอากาศท่าแรกครับ N air หรือว่าท่าเบากลางอากาศนะครับ ต่อไปครับ Side air คือท่าเบากลางอากาศบนทิศทางนะครับ ต่อไปคือ down air คือท่าเบากลางอากาศบนล่าง โอเค ประมาณนี้ งั้นตัดไปดูที่ quest ถัดไปกันเลยดีกว่า มาต่อใน quest ที่สี่นะก็จะเป็นการที่ เค โอ ศัตรูนะด้วยคาต้าเองนะ คือการฆ่าศัตรูด้วยคาต้านะ ยังไงก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น combo signature ฉับฉับฉับด้วย light attack หรือว่าปาใส่ก็ได้เช่นกัน ประมาณนี้นะฮะมาไปดูที่ quest ต่อไปกันเลยดีกว่า โอเคนะครับ ก็มาถึง quest ที่ ห้า ใช่ไหมคุณเจมส์
อืม
ก็จะเป็น quest ในส่วนของการชนะแมตช์ครับด้วยตัวละครที่มี Dexterity มากกว่าแปดนะแปดหรือมากกว่านะครับ ซึ่งอ่า Dexterity มันเปรียบเหมือนแบบแอนิเมชันนะ อันนี้คือเขาอธิบายลึกไม่ได้นะ เดี๋ยวไว้ว่ากันทีหลังแล้วกันนะครับผม ซึ่งมันจะเป็นในรูปของดาบมันแหละ ดาบตี ดาบชิบอะดาบกำลังฟันอะนะครับ ซึ่งตัวละครที่เราจะมาพูดกันเนี่ย เราจะแบ่งเป็นแบบตัวที่ต้อง buff กับไม่ buff ใช่ไหมคุณเจมส์
อืม
ซึ่งขอพูดตัวที่ไม่ buff ก่อนละกันนะครับ คือแบบไม่ต้องปรับ stat นะ จะมีอยู่ด้วยกันห้าตัว ตัวแรกครับคาสซิดี้ คาสซิดี้เนี่ยเป็นตัวที่ไม่ต้องปรับอ่าคุณเห็นได้ว่าถ้าเกิดปรับเนี่ยมันจะทำไม่ได้ ต้องเป็นแปดนะอ่าเนี่ยแบบนี้แปดหรือมากกว่า ขอแค่แบบนั้นนะถึงจะทำได้ ตัวต่อไปครับก็เป็นส่วนของ Lord Wax นะครับ ตัวนี้ก็ต้องปรับให้เป็นแบบอ่าอันนั้นเหมือนกันนะ แบบแปดเหมือนกันถึงจะทำได้ ขออนุญาตไม่พูดนะว่าตัวไหนต้องปรับเป็นยังไงนะ เดี๋ยวก็ขึ้นอ่านข้างบนนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของโคจิ โคจิก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถทำได้โดยไม่ต้องปรับนะครับ ตัวต่อไปลูกรักคุณเจมส์สมัยก่อนรุนเฟยนะครับ
อืม
แต่ก็เพื่อนรักสุดยอดของคุณเจมส์อะโบโคนะครับ ก็ห้าตัวนี้เป็นตัวที่สามารถทำได้นะครับ ขออนุญาตไม่ทวนนะ ต่อไปครับก็คือตัวที่ต้องปรับ stat ก่อนนะครับ ถึงจะทำได้ มีอยู่หลายตัวเลยนะครับ โอเค เริ่มจากตัวแรกนะคือเอดานะครับ เอดาเนี่ยปกติมันจะเป็นอ่าเจ็ดนะ ต้องปรับเป็นแปดถึงจะทำได้นะครับ ตัวต่อจากนี้ทุกตัวนะต้องปรับเป็นแปดเอาเองนะครับ ถึงจะทำได้นะ แล้วขออนุญาตไม่พูดถึงว่าต้องปรับนะครับ ตัวต่อไปคืออาชูรี่ อาชูรี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถทำได้ครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นส่วนของจาร่า จาร่านี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำได้นะครับผม ก็ใช้ได้อยู่ ตัวต่อไปครับเป็นบูฉังนะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ตัวต่อไปยูมิโกะนะครับยูมิโกะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำได้เหมือนกันครับผม ตัวต่อไปครับจิโร่ จิโร่เป็นตัวที่ทำได้นะ แล้วก็เป็นตัวที่คุณเจมส์ชอบมาก
อืม
ตัวต่อไปครับก็จะเป็นส่วนของดักนะครับ ดักนี่ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ตัวต่อไปจะเป็นส่วนของเรโน่นะครับ เรโน่อยู่ไหนอ่าเรโน่นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำได้ ตัวต่อไปส่วนของอาคาเดีย อาคาเดียนี่ก็ทำได้เหมือนกันนะฮะเล่นก็ไม่ได้ยากมาก และตัวสุดท้ายก็เป็นในส่วนของ เอส ซี โอ อ่าขอแค่ใส่ skin ตัวเองเนี่ย อ่า เอส ซี โอ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ จบไปประมาณนี้สำหรับ quest นี้นะ ไปต่อที่ quest ต่อไปกันเลย โอเคครับ quest ต่อไปก็คือการ gain Elo ใช่ไหมคุณเจมส์
ใช่
ก็เพิ่ม Elo โดย rank แบบไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น rank วัน วี วัน นะครับ ยังไม่สอบ rank เลย rank ทู วี ทู นะ หรือจะเป็น rank season อย่างอันนี้ก็ได้นะ ตอนนี้เป็น rank season เป็นฟุตบอลนะก็คือ rank สาม วี สามคงฟุตนะ ก็สามารถไปทำได้หมดเลยนะครับในพวกนี้นะ ก็ จะได้ quest นะ ขอแค่ได้ Elo เพิ่มนะครับ ก็ได้ quest แล้วนะครับ มันได้นับทั้งหมดเลยนะ ทั้ง Elo ตัวละครทั้ง Elo ที่เราได้จากชนะ อะไรพวกนี้นะ นับหมดเลย ประมาณนี้ครับ ตัดไปที่ quest ต่อไปกันเลยดีกว่า โอเค มาสู่ที่ quest สุดท้ายแล้วนะก็คือการ เค โอ ศัตรูด้วย reversal นะครับ ก็ reversal เนี่ยคือการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าเดี๋ยวทำให้ดูก่อน เอาไม่ยอมด้วยไม่ยอมด้วยโอเค ก็คือ reversal เนี่ยคือการ skill อะสมมติ skill ไปทางขวาอย่างที่คุณเห็นใช่ไหมแต่การโจมตีจริงๆอะมันจะลากไปอีกด้านหนึ่ง พูดง่ายๆคือ skill อะมันจะไป ด้านหนึ่งนะ เขาเรียกอะไรอะ อ่าอธิบายยังไงให้เข้าใจดีคือ การโจมตีในครั้งแรกมันจะไปที่ด้าน ด้านด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนท้ายสุดจะไปอีกด้านหนึ่งนั่นเองนะเขาจะเรียกว่า reversal ก็คือแบบ สมมติที่แรกไปขวา ตอนจบจะทางซ้ายอ่ะ อย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ยนะครับก็คือการ เค โอ ด้วยแบบนี้แหละนะครับ ซึ่งมันมีทำได้หลายตัวนะใช่ไหมคุณเจมส์ อย่างเชก้านี่ก็ทำได้ไดอาน่าก็ทำได้นะครับ ซึ่งขออนุญาตเก็บไว้ ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะว่ามันมีเยอะนะ แล้วก็รายละเอียดมันลงลึกนะ ก็ขออนุญาตไม่พูด
ก็อันนั้นว่าไดอาน่ากับตัวสองตัวเนี้ย
ก็
มันมัน
ไดอาน่าโมเด็กอะไรพวกเนี้ยตัวพวกนั้นทำได้ ตรงนี้ก็ทำได้นะครับ เทก้าเนี่ยก็มีหลายตัวถ้าเลือกสรรเอานะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปสู่ช่วง สรุปประจำสัปดาห์กันเลยดีกว่า โอเคครับ มาสู่ช่วงสรุปประจำสัปดาห์ละ ก็จะเป็นช่วงที่เราจะมาสรุป quest ให้ฟังกันนะ ก็ มีอยู่ด้วยกันเจ็ด quest เนาะพูดทำไมก็ไม่รู้นะฮะแต่ quest หนึ่งเนี่ยค่อนข้างตะลึงนะครับโอเค สรุปของสัปดาห์สี่เนี่ย นะครับ ก็ quest ที่หนึ่งนะครับ ก็คือการ emote บนเกาะนะ มันใช้คำว่าบนเกาะนะ on uh on an island นะ ก็ ไม่แน่ใจว่าดีเดมอนหรือเปล่า ผมก็จะเขียนไว้ว่า emote บนเกาะแล้วกันนะ โอเค
ให้เดาก็คงเป็นเกาะที่ไม่มีฐานไงเช่นแบบเนี้ยมีฐาน
ตอบ อืม ใช่ อันนี้อันนี้คือไม่แน่ใจนะ เออแต่ถ้าเกิดได้ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้หรือว่า เก็บเก็บเงียบเลยก็ได้ โอเค ต่อไปที่ quest ต่อไปเนาะก็จะเป็นในส่วนของ อ่า spear heavy attack damage นะคือการทำ damage ด้วยท่าหนักของ spear นั่นเองนะ ต่อไปก็คือ Great Sword light attack damage หรือการทำ damage ด้วยท่าเบาของ Great Sword นะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นส่วนของเขาเรียกอะไรนะ อ่าคาต้า เค โอ นะ การ เค โอ ศัตรูด้วยคาต้านั่นเองนะ ต่อไปครับก็จะเป็นส่วนของ อ่าชนะด้วยตัวที่มี density นะตั้งแต่แปดหรือมากกว่า ซึ่งผมจะแปลในคลิปนี้ว่าความคล่องตัวแล้วกันนะ โอเค ต่อไปครับก็จะเป็นส่วนของอ่า quest ที่หกก็จะเป็นอะไรอะไรนะ <laughs> ลืม
อืม
อ่านึกว่า
ไอ้กิโล
อีโลโอเคใช่ครับ ก็คือการได้แต้ม rank นะจาก rank หมวดไหนก็ได้นะครับเรียกได้ทุกหมวดเลยนะครับผม แล้วสุดท้ายก็คือการ เค โอ ศัตรูด้วย reversal นะครับ หรือว่า signature ที่เขาเรียกว่ากลับด้านอ่ะ คือโจมตีไปขวาเนี่ย แต่ศัตรูไปไปไปจบซ้ายเนี่ยประมาณนั้นแหละ โอเคครับ ไปต่อที่ เอ็ม วี พี รายสัปดาห์กันดีกว่าเนาะ เอ็ม วี พี รายสัปดาห์นี้ พูดแค่สามตัวได้ไหมมันมีมันมีพอไหมสามตัว
มีแค่สองอะนอกจากอาวุธ
เฮ้ย พอดิ พอไหม
เออพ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 อมาโกะด้วย
อ๋ออ่า ขอนั้นขอสามตัวนะ ตัวแรกก็คือมาโกะ พอนึกออกตัวแรก มาโกะนะทำในส่วนของเกซอได้กับคาต้าได้นะครับ ตัวต่อไปคืออาคาเดีย ทำในส่วนของ
อาคาเดมี่จะเยอะหน่อย
อะไรนะ
อาคาเดียจะเยอะหน่อย
คุ้มหน่อยเพราะ density ก็ทำได้ด้วยเนาะ
อือหือ
นะก็อาคาเดียนะครับ ก็ ทำในส่วนของ เกซอได้ spear ได้ แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นส่วนของอ่า ตัวอะไรว่าถือ spear อ๋อควีนไน
คุณนะอืม
ควีนไนนะเป็นตัวนี้สามารถทำได้ เพราะสามารถเคลียร์ในส่วนของ spear ได้ แล้วก็คาต้าได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าพูดผิดหรือข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจาก พวกเราลองกันเองใช่ไหมคุณเจมส์
อือหือ
แล้วก็ไม่ได้มีเวลามากขนาดที่ลองได้ตลอดด้วยก็ต้องขออภัยนะ แล้วเร็วนี้อาจจะมีคลิปแบบใหม่นะ ซึ่งแบบ ก็จะเป็นข้อมูลค่อนข้างเยอะนะ ก็สามารถรอรับชมรับฟังกันได้นะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เราด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของเราเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราอีกด้วยนะครับผม ก็ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดสงสัยอะไรหรือว่าอยากสอบถามอะไรก็ตามนะคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันนะพวกผมอ่านเสมอนะคืออยู่ว่าทำได้หรือไม่ได้นะใช่ไหมครับเจมส์
อ่ะ
อืมนะก็ถ้าเกิดสะดวกหน่อยว่าอาจจะทำได้นะหรือว่าอะไรก็ต้องดูก่อนอีกทีครับ ประมาณนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ